ว่าแต่มือจะขาดด้วย <laughs> อ่าสวัสดีครับ วันนี้เราจะมา เก็บลูกกระบกกันนะครับ หรือว่าหมากบกนะครับ กระบกคนไทยเรียกกระบกนะ น่าจะเป็นอย่างนั้น แต่บ้านเราเรียกบักบกนะครับนี่ เราจะเก็บไป ผ่ากินนะครับ นี่นะครับ เยอะมาก นี่เลย ตอนนี้ก็เป็นพันธุ์เล็กหน่อยนะ เพราะว่า ลูกจะไม่ใหญ่มาก ประมาณนี้ ได้เยอะยัง
เยอะแล้ว เดี๋ยวผ่าไปได้นิดเดียวนะ
ใช่ไหม
ใช่เพราะว่าเม็ดเม็ดมีนิดเดียวเอง
อ่ะ เก็บไปเรื่อยๆ เอาเต็มถุงพอ นะครับ ก็ เราได้กระบอกมาแล้วนะครับ นี่มันมีวิธีที่เราจะกินได้หลายวิธีนะครับ ถ้าไม่มีอุปกรณ์ใดๆนะครับ นี่ก้อนหินนะครับ สมัยเป็นเด็กนะครับ ก็ทุบมือตัวเองนะครับ ก็หลายรอบนะครับ นี่นะครับ นี่ ได้มาแล้วครับ อันนี้เน่าครับ ไม่ออกครับไม่ออกออกยากมาก เอ้ย แตกครับลูกนี้แตก เออ <laughs> นี่นะครับ ก็เป็นอย่างนี้นะครับ เก็บเลยครับพี่น้อง นี่นะครับ เอา ยังอีกนะครับ นี่ครับก็คือ ส่วนที่ได้มานะครับพี่น้องถ้า
ซื้อเขากินก็ไม่แพงหรอกเนาะ
ซื้อเขากินนะครับ ก็ ถ้วยละห้าบาทนะครับถ้วยน้อยๆเหรอยี่สิบแล้วเหรอ
ไม่มีหรอกเดี๋ยวนี้ยี่สิบแล้ว อืม
นะครับก็ทุกอย่างนะครับตัวนี้
อันนี้ขายที่ยี่สิบบาท แม่สมัยก่อนห้าบาท
นี่นะครับ
เดี๋ยวนี้ยี่สิบแล้ว
ครับ ยี่สิบบาทก็ซื้อรถครับผม ขวาพร้อมเรียบร้อย นี่ครับทุบยากหลายครับ นี่ นี่นะครับส่วนที่ได้นะครับ ส่วนที่ได้ซื้อกินเลยครับผม บ่ต้องว่าแพงครับ สำหรับ อ่าคนที่เอาไปขัวส่วนมากที่เป็นคนเฒ่าคนแก่นะครับ ซอยกัน อุดหนุนผู้เฒ่านะครับเพราะว่าเพื่อนบ่มีรายได้อย่างนะครับ เพื่อนก็ไปหาเก็บจังซี่นะครับ หวาดเสียวครับหวาดเสียว นะ นี่ครับเราได้เครื่องทุ่นแรงมาแล้วครับ เป็นค้อนนะครับค้อนตีตะปูตอกตะปูนะครับ อันนี้ก็สิง่ายกว่า ก้อนหินนะครับแต่ว่ากระแตกขึ้นนะครับ แต่ว่า ผู้เฒ่าผู้แก่นะครับของบ้านเขาเพิ่นสิใช้มีดนะครับมีดผ่า ผ่าตามนี้นะครับ แต่มี อุบัติเหตุบ้างนะครับที่มีดเฉาะเข้าที่นิ้วนะครับ สมัยเด็กก็คือเคยเคยโดนหลายรอบครับคือ โดนมีดเฉาะเข้ามานะครับคือพาเอามีดพาเนาะ พาตรงนี้ เพื่อเพื่อเขาสิได้แบบซี่ครับเพื่อเขาสิได้แบบซี่ คันถ้าเขาทุบนี่เขาสิได้แบบซี่ครับขายบ่ได้ครับ คันถ้าเขาพาเขาสิได้ รูปร่างแบบนี้นะครับของเม็ดของมันนะครับ คันถ้าเขาทุบเขาสิได้แบบซี่นะครับส่วนมากมันสิเป็นจังซี่ มันสิขายบ่ได้นะครับ อ่าผู้เฒ่าเพิ่นก็เลยนิยมเอามีดผ่านะครับแล้วก็เกิดอุบัติเหตุได้ บ่อยๆนะครับก็คือ มีด สับเข้าไปที่มือนะครับที่นิ้วนะครับ ก็คันถ้าพี่น้องซื้อกินนะครับก็อย่าไป ว่ามันแพงนะครับเพราะว่ามันเอายากอีหลีครับนี่ นี่นะครับก็ผ่าผ่านี่อันตรายนะ ฟันมือตัวเองได้ง่ายๆมือขาดง่ายๆนะ เสียว นะครับ เฮ้ยฟันยากกันนี่ หวาดเสียวเว้ย เฮ้ย ฟันยากครับนี่แหละ ซื้อกินเอาครับผม ซื้อกินเอาเด้อซื้อน้ำผู้เฒ่าผู้เฒ่าประเทศ
เป็นเซียนแล้ว
เฮ้ย บ่ได้หรอกครับ สีมือบ่ถึงครับ เสียว <laughs> เอาไหมเอาไหมเอาไหม ได้แท้ป่ะนะ เอาแต่มือจะขาดเด้อ <laughs> บ่ได้ครับบ่ได้ <laughs> โอ้ยซื้อกินแล้วหวาดเสียวครับ ยันยันมือขาด เอาให้ได้จากอันเนาะ เฮ้ย โอ้โห ทุบมาเลย หวาดเสียวเอ้ย เฮ้ยบ่เอาละครับ <laughs> พอพอ